จิตใต้สำนึกของครูก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่จะให้ครูเนี่ยมีจิตใต้สำนึกว่าจะทำอย่างไรที่เราจะให้ความรู้เด็กมากๆฉะนั้นถ้าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยก็ให้เขาเนี่ยพยายามจะเอาครู มารวมกันแล้วเราก็จะบอกให้ปลูกจิตใต้สำนึกของครูบ้างเพื่อที่จะให้เขาเกิดการรับผิดชอบเกิดการเรียนรู้ว่าเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเราจะต้องให้อะไรเด็กบ้างในกรณีที่เด็กมีปัญหาหรือผู้ปกครองมีปัญหา ถึงเวลาแล้วค่ะที่ว่าทุกคนต้องร่วมกัน ปฏิรูปการศึกษานะคะก็เริ่มต้นตั้งแต่ผู้ปกครองเนี่ยค่ะอย่าไปเห็นเงินสำคัญกว่าการศึกษาเห็นเงินสำคัญกว่าการผูกพันในชีวิตของเรามากกว่าอย่างอื่นก็จะทำให้การ คอร์รัปชันลดลง